สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 13 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นก็คือ 3 กับ 0 เอ้ย 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 32 35 36 38 เด้อ 39 60 62 63 65 68 69 นะ 680 369 582 360 จับคู่ก็ 36 63 58 85 38 83 68 86 นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 8 กับ 1 80 81 83 86 80 6 60 62 63 68 เนาะ 381 680 68 แล้วก็368 จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ 368นี่มาเหมือนกันเด้อต่างกัน 1 กับ 5 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ อันนี้ของเราเข้าหมดเลยเด้อนี่เราให้เลขนี้ ทั้ง3แนวทาง ทั้งจีน ทั้งห้างเส็ง ทั้งนิเคอิ เข้าหมดเลย อันนี้ 00 กับ 83 อันนี้ VIP ก็ได้บนได้ล่างนะนี่ ถ้าใครไม่อยากตามเยอะก็เอา4ตัวนี้ แต่สำหรับวันนี้เราไม่ได้จับให้เด้อ เอาแนวทางใครแนวทางมันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ